น้อง3 เดือนกินนมเต้าผมร่วงหนักมากสามารถกินซิงค์ได้ไหมผมร่วงหนักมากทั่วไปผมคุณแม่หลังคลอดอะจะร่วงประมาณวันละ400เส้นไม่เกินจริงค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่หลังคลอดนะคะผมจะร่วงวันละ400เส้นคนปกตินะคะผู้หญิงสาวสวยเซ็กซี่ซูซ่าที่ยังไม่ได้เป็นคุณแม่หลังคลอดผมจะร่วงวันละประมาณเกือบ100เส้น200เส้นอะไรพวกนี้แต่ถ้าสมมุติเป็นคุณแม่หลังคลอดร่วงวันละ400เส้นคือหมายถึงว่าแบบ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะก็คือร่วงนะคะแล้ว400เส้นนะคะถามว่ากินซิงค์กินไบโอตินได้กินโปรตีนเพิ่มให้ถึงนะคุณแม่บางคนคือกินโปรตีนไม่ถึงโปรตีนเนี่ยจะต้องกินให้ครบให้ถึงให้จึ้งนะคะเนาะพอๆกับน้ำหนักตัวเรายกตัวอย่างเช่นเราเป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรเนาะเราต้องการโปรตีนในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อกินแล้วบำรุงร่างกายบำรุงน้ำนมมีส่วนช่วยเพิ่มน้ำนมของเรา ดังนั้นคุณแม่จะต้องกินโปรตีนให้ถึงถ้าบางคนกินโปรตีนไม่ถึงก็อาจจะทำให้ผมร่วง ผมร่วงนะคะอ่อนเพลียแล้วก็เล็บบางเล็บเปราะผิวแห้งอะไรพวกนี้ได้ก็ลองกินโปรตีนให้ถึงกินธาตุเหล็กให้ถึงนะคะที่คุณหมอจ่ายให้ก็เอามากินด้วยกินซิงค์กินไบโอตินได้นะคะควบคู่กับการใช้ยาสระผมนะคะที่เป็นสำหรับคุณแม่ที่หลังคลอดโดยเฉพาะนะคะมีส่วนช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมพอช่วยได้ตัดผมให้สั้นขึ้นหลีกเลี่ยงการใช้พวกสารเคมีดัดยืดย้อมต่างๆหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะที่รักขา